อี บันเจริญเลย
ใส่ในเอ็มเนี่ยมาจุง
น้องเสรง
อืม
ตัวเจริญเลยระ
โอ้ใส่เอง
บ้านไตรทมบ้างนะ อู้นี่ปลาใหญ่ก็ได้ คุณแม่ คุณแม่ไปซาดมา ในภาษาซีมเฮาจะได้สาด
อีเต็มเต็มเลยเต็มเต็มเต็มไปได้
โอ้กระดามก็ได้เนี่ยปูก็ได้มาโอ้โห ก็ตัวซาดปีเนี้ยตั้งไงเนี่ยแม่น่ะ
อืม
สองคนกับยายเอ็ม ได้มาเยอะเลย คือปลาปลามันมันไอ ช่วงนี้ไตรเวียค่าบาดเสรตามเสรนะ
ลูก จับตามเพิ่มลูกอ่ะ
นี่ก็ ตึกเนาไตไตก็เริ่มเนี่ยตัวศาสตร์เนี่ยมา ชนะมีไตรเจริญโอ้ไตรมันตะตันทมเลย นี่รุ่นนี่
ไปแล้วไปแล้ว มันตัดไปจบเตีย
โอ้ ช่วงนี้น้ำมันแห้งก็เลยเอ่อคุณแม่แกไปวิทน้ำน่ะไปไป ยังไงเนาะเขาเรียกว่าอะไรเนาะ ไปสาดน้ำออกตามนาอย่างเงี้ย ก็ได้ เนี่ยปลาดุกก็ได้อันนี้ปลาดุกใหญ่เลยนะครับเนี่ยปลาดุกนา อันนี้พวกไซส์ใหญ่เราคัดมาไว้ในถังนะฮะ อู้ไซส์ประมาณนี้เนี่ยทอดอร่อยเนี่ยประมาณเนี้ย
กระ
เนี่ย
ไอ้กระยังงมจะไง
กระเยี่ยงกับเพิ่มมัน
เล็กโกนว่า
เผาๆเลย ปลาหมอก็ใหญ่พอตัวนะครับเนี่ยไม่ไม่ไม่เล็กเลย
จะงอเลยงอมา
ช่วงนี้ได้แต่ตัวใหญ่ๆนะครับเนี่ย
งอมาแกงเปรตตรงเปรต
โอ้โห
ตัวเลยตรงเปรต
เยอะจริงๆนะครับก็ดูไตรปลาไตรเนง
ยอยอเปรตนี่ นะ
หรือแต่งอกงอไตรมัน จับเตวยม โอ้ปลาดุกเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย ปลาดุกนากระนวยดุกนา
โอ้อันนี้ลูกก็ลูกกัน
โอ้โหนู่นรูตัวน้อยอาตู อันนี้ก็ปลาช่อนอีกไซส์หนึ่งนะครับ
โอ้ยจะลูดเกียเลย ไปรู้ให้ค่ะ
ปูก็ได้ โลเจียอยู่ เออ
ตักไปรู้ให้ค่ะ
เจริญเจริญครั้งเลย เนี่ยปลาดุกอันนี้มีแต่ใหญ่ๆเลยนะครับเนี่ย ปลาดุกนา ตัวมันจะเหลืองๆนะ เหลืองๆ ไตรแนงไตรประตูอันนี้ทมเนอะแบบนี้ อันนี้ใหญ่ใหญ่ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ ใหญ่ เนี่ยถ้าอยู่บ้านนอกเราถ้าขยันก็พอได้กินนะครับ กับข้าวไม่ต้องซื้อนี่ อุ้งในเตรลอรออยู่
อ๋อตัวลูก
นี่ก็ให้ดูแค่ พอหอมปากหอมคอนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่วยกดแชร์กดไลค์ไปพ้องแบบนี้ อันนี้ก็คุณแม่แกไปหามา
โอ้ดาวลองหาเบ็ดบางให้ไหม
อุ้งกันนี้กระดาวอยู่
ตามเตียน
<laughs> เนี่ยขนาดเย็นแล้วเนี่ยดวงอาทิตย์ยัง แดดยังแรงอยู่เลยเนี่ย ลูดก็ลูดนะ
อืม
อุ้ยอู้เตรเนงไม่ตันทมเลยนะเนี่ย
อืมเริ่มจะค้างเลย
ลึงตะเต็ดเลยบัด
อืม
ได้เยอะ วันนี้ เยอะจริงๆช่วยกดไลค์กดแชร์พังนะบัด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับวิถีบ้านนาของเรา อู้นี่ปลาดุกอีกแล้วปลาดุกได้เยอะมากเลยตัวใหญ่เนี่ย อันนี้พวกตัวใหญ่คัดไซส์เอาไว้คัดแยก อู้ปลาหมอก็เยอะนี่ปลาหมอใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ปลาหมอนี่ย่างอร่อยครับ
เรียนเรียนใช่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 